สวัสดีผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้คุณอยู่กับเกม Skill Legend Royale หมดเวลากับการปูพื้นฐานกับ ไอ ดี สมัครใหม่ของผมแล้ว หลังจากนี้จะเป็น ไอ ดี จริง Overking บอกเลยโคตรโหดโคตรอันตราย เริ่มต้นราวมาราวนี้แบนบันเบดแอคแท็กอัลติเมทชิลและสไปร์ไม่มีชิลวูนน่าเล่นมาก ไม่มีอัลติเมทดอทน่าจะพอเล่นได้แต่ก็คงแพ้พอยซันอยู่ดี เดี๋ยวผมน่าจะไปกับ Goblin Engineer เพราะว่าเราสามารถหา Magic ได้ทั้งสาย Heal Freeze แล้วก็ Wound เหล็กเองก็มี Magic Damage เหมือนกัน ซึ่งผมไม่อยาก reroll หาตัวอื่นแล้วก็เล่นตัวนี้เลยละกัน เลือก Random Pack แบบไม่ต้องคิดเลย ทุก skill ที่เรียนรู้มาได้ผลกับ Passive เขาทั้งหมด จะได้ skill อะไรก็ตาม แต่เหมือน skill ที่ผมได้จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มันไม่ใช่ skill ที่เห็นผลได้ทันที เราต้อง dodge เราต้อง heal ก่อนถึงจะเห็นผล แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทุ่มเงินที่เรามีในการซื้อ skill แทนแล้วกัน พอเราเลือก Random Pack มาแล้วเราควรชนะช่วงต้นเกม skill ที่ขึ้นมาโชคดียังเป็นสาย heal เดี๋ยวน่าจะไปกับ skill heal เอช พี Healing จะได้ไป trigger skill อื่นๆในที่เราเรียนรู้มาก่อนหน้านี้ สาย Freeze Persistent Freeze น่าจะเห็นผลเร็วสุด แต่ผมอยากเก็บ Fully Freeze ไว้ late game เลยทีเดียว เพราะในอนาคตผมจะหา Freeze Poison มาแปะไว้ด้วย จะเล่นผสม Magic Damage กับตัวสาย Poison Poison Antidote เก็บไว้เพราะ skill อื่นยังไม่เห็นผลช่วงต้นเกม เจอกับปลาพิษครับผม ปลาพิษช่วงต้นเกมถ้าเขามีการแปะพิษแม้แต่เล็กน้อยนี่ผมสู้เขาไม่ได้เลย เพราะตัว passive เขาเก่งช่วงต้นเกมมาก เหมือนเขาจะไม่ได้ซื้ออะไรมาผมยังโชคดีไป แต่พิษเขายังค่อนข้างแรงก็ต้องลุ้นว่าเราจะชนะไหม เหมือนจะผมจะได้ไล่ ulti ก่อนพกชนะไปในเสี้ยววินาทีเริ่มต้นลามมาโอ้ยเผลอหยิบ Persistent Freeze ไปซะแล้ว เอาไปกับ Dodge Healing เลยละกัน อาจให้เต็มได้ผลเร็วช่วงต้นเกม ทุก skill เวลาเรามี level max นะครับ ช่วงต้นเกมได้นี่บอกเลยว่าโคตรแข็งแกร่ง แต่ dodge เรายังคงไม่สูง สาย Freeze เองก็ยังทำความเสียหายไปได้ ดังนั้นเดี๋ยวเราหน้าค่อยไปกับ Freeze Poison เริ่มเรามาเจอกับพี่ฉลามมีใครเล่นสายไหนบ้าง มีดอทมีพิษ ฮิวแล้วก็ เอช พี ไม่เท่าไหร่ พี่ฉลามช่วงต้นเกมผมไม่ค่อยกังวล เพราะตัวเขาจะยังไม่ค่อยมี damage ultimate เขาติด freeze แปะ freeze ให้เรากับเราเยอะมาก แต่ว่า damage เขาค่อนข้างเบา ดังนั้นเขาต้องไปหา damage อะไรที่เกี่ยวข้องกับ freeze เป็นหลัก หรือไม่ก็ เอช พี Poison เพราะตัวเขาในอนาคตจะเลือดเยอะแล้วก็ยืนหนามาก เริ่มเรามาไปกับ Freeze Poison เลย แล้วก็เก็บตัว Fully Poison ไว้ด้วยเพราะอนาคตผมจะเล่นสายหลีกด้วย อันนี้ดีทุก skill เลย แต่เดี๋ยวจะขอเก็บดอกเบี้ยก่อน เอช พี Boost ก็อยากได้ แต่ผมต้องการดัน Bunch Healing ให้ขึ้นหนึ่งดาวก่อน จะได้มี Therapy Ray ออกมาช่วยสร้างความเสียหายเวท ไว้ combo กับ Passive Skill เจอกับพี่แมงมุมอัพดอทมา ทำไมเขาเล่นแปลก เขาแทงหวยไปที่คนชื่อภาษาจีน น่าจะเป็นป้าพิษ ซึ่งป้าพิษเอาตัวเก็บดอกเบี้ยมา แทงหวยผิดคนแล้วไอ้หนู แมงมุมพิษเองก็เหมือนผมกำลังจะได้เปรียบ เลือดเขากำลังจะหมด เอาชนะไป ไปกับ เอช พี Healing แล้วก็ Freeze Poison เพิ่มความเสียหายเวทเพิ่มความเสียหายพิษจาก freeze ที่แปะได้ แล้วก็ไป Natural Healing ตอนนี้บันฮิลผมขึ้นหนึ่งดาวแล้ว มีโอกาสที่ Therapy Ray จะออก บอกเลยว่า Therapy Ray มาเมื่อไหร่ช่วงต้นเกมนี้ ผมชนะได้ง่ายๆเลย เพราะ Magic Damage จากตัว Goblin ค่อนข้างสูงจากตัว Passive ของเขา ยิ่งเมื่อก่อนนะผมชอบเก็บทุก skill เลยเพื่อให้ Passive เขาออกผลมากๆ แต่การทำแบบนั้นกว่าเราจะได้ Magic Damage ค่อนข้างช้าเลย ตอนนี้เจอกับพี่ยักษ์แดงเล่นสาย dodge อีกแล้ว ตอนนี้พิษก็เยอะทำไมเขาชอบเล่น dodge กันจัง ดูจากสภาพแล้วตัวเขาตีก็ไม่ได้เร็ว เราน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากเลย โอเคไปกันต่อ สมบัติเฟสสองเพิ่ม เอช พี ไม่ต้องการ อันนี้ refresh skill ได้ Shopper อ่า Shopkeeper Token refresh ได้สามครั้งต่อเกม ไปกับ Fully Feed skill dodge ที่ขึ้นมายังไม่ค่อยน่าสนใจ ตัว เอช พี เอช พี Agility จริงๆก็ดี แต่ว่า skill dodge ผมยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น หยิบมาน่าจะไม่ส่งผลเท่าไหร่ เอาเงินไปลงกับ skill อื่นดีกว่า Dodge Poison ขอเก็บบัน dodge กับ Poison หน่อยละกัน แล้วก็ Healing Key เอา Healing มาไว้ Trigger Therapy เลยในอนาคต นี่ก็เบสเล็กมาแล้วไว้อัดเพิ่ม Fully Dodge Dodge Boost ก็มา แล้วเก็บเงินดอกเบี้ยรอราวต่อไป เจอกับป้าพิษนะครับผม ป้าพิษ อัพสาย freeze มาบ้าง แต่ดูเหมือนเป็นป้าพิษที่เขาเก็บดอกเบี้ยนะ น่าจะหยิบ skill ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวมารอดูกันว่าเขาจะมีโอกาสชนะเราไหม พิษเขารู้สึกยังค่อนข้างแรง แต่ผมไล่ ulti ได้ก่อนอีกแล้ว อืม ก็เฉียดฉิวเกือบแพ้ไป โอเค หยิบ Dodge Healing มา แล้วผมอยากได้บัน freeze เอา เอช พี freeze มาจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แล้วก็ Critical Freeze ทุก skill ที่แปะ freeze ได้ผมจะพยายามหยิบมานะครับ แต่อันนี้ Freeze Poison น่าจะดีสุด เพราะว่าเป็นการสร้างความเสียหายจาก freeze ได้ แล้วก็ Refresh ยังไม่สนใจ Refresh อ่า เดี๋ยวราวต่อไปค่อยไปกับ Life Steal Damage เจอกับพี่แพนด้าสาย heal เขาได้ Therapy Ray มาค่อนข้างไว skill trigger heal เขาก็มีถึง สองสาม skill ของเราเองก็ heal ได้บ้างนิดหน่อย ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เพราะค่า dodge เรายังไม่เยอะ เราก็หลบเวทไม่ได้ด้วย ก็มาลุ้นครับ ตอนนี้เลือดผมน้อยกว่าเขาแล้ว แต่ว่าต่างคนต่าง heal แต่ผมได้ ultimate ก่อน เอาชนะไป เราหยิบ Light Healing Fully Wound กับ Break Leg ถ้าเราหยิบ Break Leg มาไม่มี wound ก็เท่านั้น หยิบ Fully Wound มาดีกว่า แต่เรา Healing ก็ดีแต่ผมอยากได้ freeze เพื่อรอตัว freeze damage แล้วก็ไปกับ Fully Poison เอช พี Boost ก็ดีแต่ไว้ก่อน ตอนนี้เราต้องการ สุ่มหาตัว Magic Skill Magic Damage Freeze Poison ไปเอาให้ max ไปเลย ก็ dodge boost มาเดี๋ยวค่อยหยิบเอาราวหน้า ตอนนี้ผมมีบัน Healing Freeze Poison แล้วก็กำลังจะขึ้น dodge หนึ่งดาว แต่ skill Magic Damage ยังคงเน้นไปที่ Healing กับตัว freeze เป็นหลักก่อนตอนนี้ เจอกับพี่พริกเผ็ดร้อนเขายังไม่เคยแพ้ใครเหมือนกับเราเช่นกัน แต่พริกเขาเยอะผมคิดว่าผมน่าจะสู้เขาไม่ได้ เพราะตอนนี้ damage เขาน่าจะเยอะสุดเลยในทุกๆคน เริ่มมาหยิบ dodge boost ขึ้นมาไว้เพิ่มไป trigger ตัว dodge healing freeze ผมเอาไว้แค่ขั้นเดียวก็พอต้องการไว้แปะ freeze ให้ออกผล freeze damage เฉยๆแล้วไปกับ เอช พี rate กัน เราไม่ต้องคิดเลย freeze poison level max อ่า Therapy Ray มาแล้ว skill พระเอกของเรา แล้วก็ไปกับ Fully Wound ละกัน Persistent Wound ก็ดีแต่ผมต้องการใช้แหวนให้คุ้ม ผมน่าจะกด refresh ไป แล้วก็ราวหน้าค่อยหยิบ P Pattern Poison มา นี่ป้าพิษเขาก็เริ่มมี skill สายพิษมาแล้ว แต่ว่าเขายืนกับ skill Therapy Ray ผมไม่ได้ ตอนนี้ผมมี damage จะทั้ง Magic Damage แล้วก็ Poison ตัว Dodge Heal เจอกับสายพิษเองก็ไม่ค่อยเห็นผล เพราะ projectile เขาไม่ได้เยอะ แล้วก็ไปกับ P Battle Poison แล้วแน่นอน Dodge Heal Level Max skill สาย heal ผมควรเอาเพิ่มไหม มันแรงจาก passive อยู่แล้วไว้ก่อนละกัน ตอนนี้เราต้องเร่งหาขึ้น freeze damage อ่าแต่ P Battle Poison จำเป็นน่าจะต้องหยิบเหมือนกัน เพราะเดี๋ยวขึ้นสิบอ่าขึ้นสองดาวก็การันตีออกอีกอันหนึ่งเราก็จะได้ P Poison Level Max ไป เสียดายจังเลยมันมีสุ่มได้สองครั้ง แต่เราก็ต้องเก็บไว้ก่อน อดใจเก็บดอกเบี้ยไป เจอกับพี่ฉลามอีกครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนี้เข้ามากับ skill สาย wound ระดับหนึ่ง ซึ่ง damage เขาน่าจะเพิ่มขึ้นมาก เรามาดูกันว่าเราเอาชนะเขาได้ไหมเลือดเขาสองพันสามมากกว่าเราอยู่อยู่หลายร้อยเลย โอเค แต่ damage เขายังเยอะไม่มากพอเขาเริ่มมี damage จาก poison บ้างแล้ว สมบัติตอนนี้เลือดไม่ต้องการ แหวน ตัวแหวนเอาไว้หา mythic ตัวนี้ผมว่ามันก็ดีเหมือนกัน เพราะเราเล่นหลายสายเราไม่มีโอกาสขึ้นสี่ดาวแน่นอน การที่มันเพิ่มโอกาสออกของตัว mythic skill ก็น่าจะช่วยเหลือเราได้เหมือนกัน แต่ว่าเราเล่นหลายสายกว่าเราจะขึ้นสามดาวนี่ก็น่าจะใช้เวลาพอสมควร แต่เลือดเรายังเยอะคิดว่าน่าจะได้ผลในช่วงท้ายๆเกม ต่อไปกับ P Battle Poison อ่า Magic Dodge สักนิดนึงจะได้ trigger Dodge Healing ได้ง่ายขึ้นหน่อย แล้วก็ลด wound หน่อยครับ เพราะตอนนี้กลัวพี่พิกมาก Magic Dodge ก็ดีจะหยิบเลยไหมหรือรอเราหน้าดี หยิบไปเลยแล้วกัน แล้วก็ใช้แหวน refresh ให้คุ้มไอ Healing ไม่จำเป็น Poison Cord ก็ไม่จำเป็น Therapy Ray รอบหน้าค่อยหยิบแล้วกัน เพราะผมรู้สึกว่าผมน่าจะต้องเร่งเพิ่ม damage เพื่อเอาชนะพี่พิกแล้วนะพี่พิกเราน่ากลัวมาก เขาหยิบ Study Note มาติดสองอัน มีโอกาสที่เขาจะได้ตัวอ่า skill สีทองของสาย เอช พี ล้างสถานะทั้งหมดแล้วก็ฟื้นคืนพลังชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราเล่นพิษมาเยอะเราอาจจะเสียเปรียบเขาได้ใน late game นี้ตัวแมงมุม damage เขาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ของเราแรงกว่ามากๆเลย แล้วก็ได้ผลจาก Dodge Healing ได้บางส่วน ไปกับ Therapy Ray แล้วกัน Forget Pain มันแพงมากแล้วยังไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ เอาเงินไปลงอย่างอื่นดีกว่า อ่า Therapy Ray Level Max เจอมาแบบนี้ก็ต้องหยิบไปเลยเพิ่มไปอีก หกสิบ damage เอช พี Boost ก็ดีจะขอใช้สุ่มหา skill ที่ต้องการแล้วกัน Freeze Shell จริงๆก็ดี เพราะอีกหน่อยก็จะการันตีออก freeze damage แต่ว่า skill มันค่อนข้างแพง เดี๋ยวผมค่อยไปกับ freeze wound กันดีกว่า แต่ผมก็ยังไม่ได้มีการแปะ wound มากนะ ค่อยว่ากันราวหน้าแล้วกัน เจอกับพี่ยักษ์แดง ตอนนี้ skill เขาเป็นยังไงบ้าง แต่ดูเหมือน damage เขายังไม่มีเพราะราวนี้มีการแบน base attack ไปเขาตีค่อนข้างช้า เขาทำความเสียหายได้ช้า เขาก็เรียกผล damage จากคิเขาไม่ได้ เราก็เอาชนะไปไม่ยากเลย จริงๆในราวที่ไม่มี base attack ยักษ์แดงต้องเล่นคู่กับคิกับเทอราพีเลนะครับ เพราะว่าเราต้องไปหวังผลคิจาก skill magic damage แทน เพราะ base attack เราตีช้า ไปกับ freeze wound แล้วกัน แล้วก็ refresh หา skill กันเถอะ ตอนนี้ skill dodge เราเพิ่มมีแล้ว เริ่มมีบ้างแล้ว เก็บไว้หน่อยเพิ่ม เอช พี แล้วก็ลด wound ศัตรูอ่า P Battle Poison Level Max อัพปุ๊บขึ้นสองดาวเลย แต่ที่เหลือยังไม่น่าสนใจขอใช้ refresh แล้วกัน เบสเลก็น่าหยิบ อืม ตัวแหวนเราเองก็ยัง refresh ได้อีกหนึ่งครั้ง แต่รอราวหน้าแล้วกัน เจอกับป้าพิษอีกรอบหนึ่งแล้ว ป้าพิษดูเหมือนจะไม่ค่อยมี damage นะ skill ทั้ง magic damage ทั้ง poison เราสูง เอาชนะไปโดยไม่ยากเลย เพราะ Therapy Ray เราขึ้น level max ค่อนข้างแรงมาก แล้วเดี๋ยวไปกับตัวเบสเลก่อนละกัน เพราะเพิ่มทั้ง freeze ทั้ง wound ทั้ง poison Healing อนาคตผมอาจจะขึ้นคีเก็บคี healing ไว้หน่อยละกัน แล้วก็ Poison Wound Magic Dodge Level Max ยังไม่มีอะไรน่าสนใจ ขอใช้แหวน refresh ไปก่อนละกัน Fury Dodge จริงๆ Fury Dodge มันก็ดี แล้วก็เดี๋ยวผมจะปิด wound ไหมครับ เพราะกลัวพี่พิกมากเลยตอนนี้ skill rage ของเขา Fury Wound กับ Fury Poison ตันไปแล้ว พร้อมกับ Fury Extension ด้วย ยิ่งอยู่ในสถานะ rage ยิ่งนานเท่าไหร่ การแปะสถานะ wound กับ Poison ของเขายิ่งทวีคูณ โคตรน่ากลัวเลยคนนี้ เจอกับพี่แพนด้าโอ้เขามี Healing Array ด้วยนะครับผม โอ้ยผมยืนไม่ไหวร่วงไปเลย เจอ Medical Explosion ติดขีดแล้วเขาติดคีทั้งสองครั้งเลยนะครับผม dodge ผมไม่ช่วยอะไรเลยผมเขาอัพมาเต็มเลยทีเดียว แล้วก็อัพลด wound ไปครับผม Poison Damage ผมมี Freeze Poison นะครับ ขอเก็บไว้ขั้นหนึ่ง แล้วก็เพิ่มเอา skill Projectile มาไว้ที่อ่า Poison Damage ด้วย Freeze Shell ผมว่าเอามาอัพแล้วก็เดี๋ยวขึ้น Freeze บันสองดาว แล้วก็การันตี freeze damage ไปเลยแล้วกันไม่ยอมออกมาสักที โดย skill magic damage เทียบ Therapy Ray กับตัว freeze damage แล้วผมว่า freeze damage น่าจะออกทีกว่านะครับผม พอเรามีโอกาสแปะ freeze ได้หลาย skill มากกว่า แต่ healing เนี่ยมันมันจะเป็นโอกาสด้วยแล้วก็มีจำนวนครั้งต่อวิซึ่งช้ากว่าเยอะเลย นี่เราเจอพี่พิกรอบสองโอ้ยรอบนี้ damage เราพอนะครับ เราชนะเขาไปได้ น่าจะหมักทั้ง Poison แล้วก็ Therapy Ray Level Max ไปกับ Fury Wound เนี่ย Time Curse ไม่ค่อยจะดีไม่ได้เกมนานเท่าไหร่ Fury Extension ต้องเอามาเลย แปะพิษ แปะ freeze แปะ Poison แปะจุกจุก skill นี้ไม่จำเป็นเรารีหา skill Magic Damage กันหน่อยนะ แต่ถ้าผมอัพ Freeze Healing ตอนนี้ผมก็จะขึ้น สอง ดาว แล้วเดี๋ยวผมก็จะได้การันตีออก freeze damage ซึ่งไม่ยอมออกมาให้ผมสักที เดี๋ยวค่อยว่ากันราวหน้าแล้วกัน สาย Fury ของพิกตอนนี้ โอ้เขาอัพ Fury Release มาเต็มเลยเขาไปเอามาจากไหนเยอะแยะ เจอกับพี่ฉลามรอบนี้มี Endless Thunder ดูท่าไม่ค่อยดี เขาจะอึดกว่าผมเยอะเลย damage ผมจะพอไหม ไม่พอไม่ทัน เขาตัดสินใจดีในการหยิบ Endless Endless Thunder มานะครับผม เพราะตัวเขาจริงค่อนข้างขาด damage แล้วก็อย่างที่ผมบอกเรานี้วุนได้เปรียบ แต่นี้ผมได้ freeze damage มาแล้ว ไม่ยอมออกมาก็การันตีไปเลย แล้วก็ปิด wound สักหน่อยครับ มีคนเล่นสาย wound หลายตัวเหลือเกิน แล้วไปกับ Fury Freeze Fury Poison ก็ดี อืมหยิบมาเลยแล้วกัน เอช พี ผมเหลือไม่เยอะแล้วผมต้องการการันตี win เดี๋ยวรอบหน้าน่าจะไปกับ Fully Release นะครับผมเป็น Magic Damage อีก skill หนึ่งที่จะที่ผมสามารถจะหาได้ในเกมนี้ แล้วก็เหลือ skill สุดท้ายจะเป็น Endless Thunder ซึ่งผมน่าจะขึ้นไม่ทัน เพราะว่าเนี่ยแค่หนึ่งดาวเอง โลภมากลาภหายนะครับ ออกผมอัพทุกอย่างไม่ได้ เจอกับพี่แมงมุม ก่อนหน้านี้ผมชนะเขาง่ายๆเลย โอ้โดคิพิษรอบสุดท้ายไป ให้เขาชนะหน่อยก็ได้ครับ ชนะเขามาเยอะแล้ว ไปกับ Fully Release เลยละกัน Medical Explosion ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ เอาเป็นตัดฮิวแล้วกัน Panda ฮิวแรงเกินไป แล้วก็เอา เอช พี Steal ดูดเพิ่มเอาแม็กเลือดเขามาเป็นแม็กเลือดของเรา แล้วก็ผมจะเพิ่มเลเวลบันไหนดีไหม อืม เอช พี Poison หน่อยละกัน สาย เอช พี ใกล้จะเต็มละ แล้วก็อ่ะปิด wound ขั้น max ตอนนี้เจอพิกหรือว่าเจอพี่ฉลามผมน่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วเดี๋ยวรอบหน้าไม่ตัดคิวก็ เอช พี Healing ค่อยๆดูอีกทีแล้วกัน เจอกับพี่ยักษ์แดง อัพคีมาเต็มเหนียวเลย ผมจะสู้เขาไหวไหม damage ผม damage ผมยังพอนะครับผม เพราะเขายังทำความเสียหายได้ช้า เขา trigger คีของเขาได้ช้า ก็ไปกับตัด heal แล้วกัน คี boost เอามาสักเลเวลหนึ่งก็ได้ อนาคตผมอาจจะขึ้น magic คีเป็น late game แล้วก็ Fully Dodge มาเร่งค่า dodge เรา อืม Fully Damage ก็ดี Fully Freeze ก็ดี แต่เดี๋ยวรอเราหน้าเราไปกับ Fully Damage ดีไหม Keeper ยังอีกตั้งสามครั้ง แหวนไม่ได้ใช้เสียดายจัง เจอกับป้าพิษสายเก็บดอกเบี้ย skill พิษเขายังไม่ถึงไหนเลย skill ทองเขายังไม่ได้แล้วเขาจะสู้เรายังไง ตอนนี้บอกเลยว่าทั้ง Magic Damage แล้วก็ Poison Damage เราแรงมากๆ ไปกับ Fully Freeze เอ้ย Freeze Damage เลย แล้วก็บินเลย แล้วก็ Freeze Damage Level Max ใช้ Shopkeeper สักหน่อย ตัดฮิวก็ดีนะ แต่ว่าผมสุ่มหาย อ่า Frost Nova ผลจาก skill อ่า สมบัติแหวนทองของเรานะครับ จะมีโอกาสเพิ่มโอกาสการออก skill Mystic ซึ่งออกมาแล้วก็จะเป็นฟรีด้วยนะครับ ไม่เสียเงินเลย ซึ่งแอบ combo กับตัวนั้นตัวแหวน refresh นิดหน่อย เพราะทุกครั้งที่เรา refresh ก็มีโอกาสออกของ Mystic Skill มากขึ้น เจอกับพี่พิกรอบนี้ ยังสู้เขาไม่ได้ เขายืนด้วย skill Mystic ของสายเหล็ก ใช้เหล็กแทนเลือดได้ เอช พี เหรียญสี่ล่อแร่เต็มทีอ่ะ Fully Poison Level Max ครับผม จริงๆการพิษก็ดีนะเมื่อกี้ ไป เอช พี Wound เพื่อเอาสาย เอช พี Wound ขึ้นเพื่อเอาสาย เอช พี ขึ้นเพื่อเพิ่มเลือด แล้วก็กันพิษอีกนิดหน่อย Fully Extension ดีแต่เหมือนเมื่อกี้เราจะจบไวกว่านั้น แล้วก็ Healing Array มา ได้ skill ทองมาสอง skill แล้วเหลือสายพิษ แล้วก็เหลือพยายามขึ้นเหล็กกับตัว dodge ขึ้นมา ที่ Healing อ่ะเก็บไว้หน่อยละกัน แล้วก็ dodge boost ที่ Healing ผมเก็บไว้เพราะว่าอนาคตผมพยายามจะทำ magic คิให้ได้ เพื่อช่วยเร่ง damage ด้วย แล้วก็ช่วยผลการ heal จากคิ Healing นะ ตอนนี้เพนด้าเขา heal ยืนสู้ผมไม่ไหวแล้ว ผมมีตัด heal มานิดหน่อย แต่ว่า damage เราค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็แรงกว่า ดันบันคิขึ้นนิดนึงครับผม เดี๋ยวหาคิ magic damage แล้วก็ dodge boost level max สายคีเองแต่ยังไม่มีหน้าหยิบสักอัน P Battle Feed อืม จริงๆก็ค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าเรามี Frost Nova แล้วตอนนี้ แปะปุ๊บสร้างความเสียหายได้มากขึ้นทันที เห็นผลฉับไว บัน dodge ผมเองก็ใกล้ level max แล้ว Fury ก็ใกล้ max แล้ว เดี๋ยวพยายามมาดัน dodge กับ Fury ให้ให้ max กันแล้วก็เผื่อสุ่มออก skill ทอง ตอนนี้พี่ฉลามก็มี Secret Revival แล้วเขาสามารถล้างสถานะพิษที่ผมติดให้เขาได้ แต่เขาทนความเสียหายเวทผมก็ไม่ได้เช่นกัน น็อกเอาไปเลย จริงๆเขาน่ากลัวมากนะ เขาเป็นคนเดียวที่ล้างสถานะผมได้ตอนนี้ แต่ตัวพิกเองก็น่าจะมีล้างสถานะเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยรอดู แต่ Fury Extension เพิ่มอีกสักนิดหนึ่ง แล้วก็เนี่ย ตัวเหล็กดอตอนนี้เหล็กผมขึ้นสามดาวแล้ว มีโอกาสที่ skill ทองของเหล็กจะออกมาให้ผมหยิบฟรี ผมอยากเพิ่ม dodge ให้ level max อ่า skill เหล็กทองออกมาแล้ว ตอนนี้ผมมี skill ทองสาม skill สี่ skill ไปเลย ใช้แหวนโคตรคุ้มเลยตานี้ นั่นไง total gold income ไปพันสอง skill ทองสี่ skill ยังมีโอกาสได้จาก dodge อีก skill หนึ่งเป็นห้า skill เจอกับพี่แพนด้าทำไมเรียกเขาเยอะขนาดนั้นน่ะ อ๋อเขามี item ดี regen เอช พี ค่อนข้างสูง เดี๋ยว damage เขาไม่พอสู้ความเสียหายผมไม่ได้ ขนาดเขามี Endless Thunder แล้วด้วย แพนด้าสายม่วง อืม ดีทุกอันเลยของ P Battle Feed ไปละกัน ให้ projectile เขาช้าๆหน่อยตอนต้นเกม อ่า เดี๋ยว Fury Feed ก็ดี P Battle P P Battle Feed ก็ดี สายเหล็กเขาเริ่มมี base เหล็กแล้วนะครับผม แต่เขาน่าจะมาจาก เอช พี เหล็กเป็นหลัก ผมว่าสาย เอช พี เขาก็ตันแล้วเหมือนกัน เพราะเขามี Study Note เจอกับพี่พิกรอบนี้ ถ้าผมแพ้คือผมไปเลย โอเค ผมชนะไปเซียววิ damage หลักผมมาจากทั้ง magic damage แล้วก็พิษ และจาก Poison Burn นะครับผมที่ทำให้ผมชนะเข้าไป แล้วก็ เอช พี Steal อันนี้ Full Retention ผมว่ามันนานพอแล้วไป base rate เพิ่ม ค่า rate กันดีกว่า จะได้แปะพิษแปะ Poison เยอะๆ แล้วก็เพิ่มเลือดหน่อยดีไหม skill สาย dodge ผมก็ยังไม่เยอะ ค่อยไปกับ skill อื่นดีกว่า Freeze Shell เขามี projectile เยอะไหมน่าจะยังไม่เยอะ ไปกับอย่างอื่นดีกว่า อ่า base rate level max ครับผม แปะ freeze กับ Poison แล้วก็ wound แบบจุกๆ เดี๋ยวต่อไปค่อยไปกับเหล็กคอนละกัน จริงๆ Fury Freeze ผมก็อยากได้นะ แต่พี่พิกเขาค่าเหล็กเขาสูงเกินไป โอเคแพนด้าเขาก็ยังทนความเสียหายของผมไม่ได้ โดน burst ตายไปเลย อืม ไปกับเหล็กคอร์สละกัน แล้วก็สุ่มหา เอาเพิ่ม เอช พี สักนิดนึง ตัดคิวสักหน่อย ไปกับตัวเหล็กคอร์สครับผม อืม ขึ้นคีสักเวลไหมเผื่อ magic คีจะออก เอาสักหน่อยละกัน เดี๋ยวตาหน้าจะไปกับ Poison Antidote เพราะผมคาดว่าเลทของเขาเนี่ย จะไปเร่งตัว damage หลักเขาน่าจะเป็นพิษ แล้วก็ขโมยเดี๋ยวผมพยายามจะขโมย max เลือดเขา แต่ตอนนี้เน้นการเรื่องยืนแล้วก็ลดความเสียหายที่เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นหลัก เรามาลุ้นว่าเราจะผ่านราวนี้ไปได้ไหม เขามีตาเกิดอย่างที่ผมคิดจริงด้วย แต่ตอนนี้เรายังรอดด้วย skill ทองของสายเหล็กนะครับ ใช้ Fury แทนเลือด โอ้ฝั่งเขาเองก็มี Poison Burst เหมือนกัน ก็ เอช พี Steel Magic Key เหรอ จริงๆ เลเวลไม่เยอะโอกาสติดน้อย แต่ผมว่าน่าจะเก็บไว้สักหน่อยแล้วกัน อย่างน้อยก็เพิ่มโอกาสคี คีมาสักครั้งสองครั้ง damage เวท Frost Nova โคตรแรง แต่ตอนนี้เงินผมหมดแล้ว ผมหยิบอะไรไม่ได้แล้ว แล้วน่าจะเป็นราวสุดท้ายแล้ว ยังเหลือเงินสุ่มได้ อ๋อ ผมยังมีโอกาสสุ่มได้ดอทสีทอง อันไง ยอดไปเลยครับผม ไปกันเลยกับ ห้า Mystic Skill ดูที่ว่าพี่พิกจะสู้กับ ห้า Mystic ของผมได้หรือไม่ ถึงแม้จะสายดอทจะไม่ค่อยมีประโยชน์เช่นกัน เลขเรียนเขามา Poison Burst เขาระเบิดไป ผมชนะไปในราวนี้ damage หลักผมมาจากพวกพิษ แล้วก็ magic damage อย่างที่คิดไว้ อืม Poison damage ก็ทำได้ถึง เก้าร้อยห้าสิบ เลยนะครับผม แล้วก็ตัวคิที่ผมอัพมาติดได้สองครั้ง ก็ผมมีเนี่ยนี่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังติดได้สองครั้ง คีบูทก็มีแค่สาม ก็ยังมีติดอยู่ การอัพมาก็ช่วยผมได้เยอะครับ อย่างน้อยก็ช่วยฮิลแล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่ม แล้วก็ Poison Burst แปะได้พอๆกับ P Battle Poison เลยนะครับ แล้วก็ค่าฟีดเขาไม่ได้มีขนาดนั้น เขาเองก็มี skill Mystic Skill ค่อนข้างเยอะนะ ส่วนดอทผมหลบได้แค่ Enrage อย่างเดียวเลย แสดงว่าเขาน่าจะมีการอัพ แก้หลบของผมมาด้วย อืม เนี่ยเขาอัพไซเหล็กมาเต็มมี Forget Pain ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ ลดความเสียหายที่ได้รับถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในสถานะเหล็ก แล้วก็มีทั้ง Poison ทั้ง Wound Max แต่ผมมีกันพิษกับกัน Wound นะครับผมก็เลยช่วยให้ผมได้ทน damage ทนมือทนตีนเขาได้ ทั้งๆที่ไม่มีฟื้นคืนชีพ ก็ Perfect Rebound ไม่มีผลครับผม มีไว้แค่ให้เท่ๆเฉยๆ skill ทอง ห้า skill ของเรา เอาชนะพิกสุดโหดไปได้ เงินทั้งหมดผมได้มา พันห้าร้อย จาก skill ฟรี โอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ